นี่เราก็จะมาอยู่ในแมพ Club Roblox กันนั่นเอง แล้วนี่ครับ The Hunt First Edition มากันแล้วนะครับ ตามมานะครับ เห็นอ่าตรงนั้นไหมครับ Dark Crop นะครับ ก็ให้ตามผมมาเลย แล้วก็ต้องไม่ต้องสนใจอะไรนะครับ ก็คือกระโดดมาตรงนี้ แล้วก็เข้ามากันตรงนี้เลย นี่ ให้เรากดตรงนี้นะ กดตรงนี้หนึ่งที แล้วประตูด้านหลังจะเปิดนะฮะ ก็ให้เรากดลิฟต์แล้วขึ้นไปกันได้เลยครับ จะว่ามาตรง obby นะฮะ ให้เราทำการกระโดดตรงนี้ ชึบ ตรงนี้ต่อนะฮะ นี่ โอเค พอกระโดดมาเสร็จใช่ไหมครับ ก็ให้ทำการมาตรงนี้ ตรงนี้จะมีเป็นบันไดเลื่อน ไม่ใช่บันไดเลื่อน เป็นลิฟต์วันนั้น แล้วก็ตรงนี้กันต่อนะ โอเคครับ จุดๆนี้เราต้องหาคันโยกสามอันนะฮะ ตามมาที่อันแรกครับ ตรงนี้จะง่ายหน่อยนะ ก็แค่ปีนขึ้นมาฮะ ก็กดเปิดตรงนี้ แล้วก็อีกอันนึงครับ อยู่ตรงนี้ฮะ แล้วก็อีกอันนึงก็ตามสายมาเลยนะฮะ มันจะอยู่ตรงนี้นั่นเอง ค่อนข้างง่ายครับ พอเปิดทุกอย่างเสร็จแล้วใช่ไหมครับผม ก็ให้เรามาอยู่ตรงนี้ เอ๊ะ ตรงไหนนะ เอออ๋อ เนี่ยเนี่ยไอ้ไม่ ไม่ทัน อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้ เราตรงนี้ได้ครับ ชึบ กระโดดมา อ๋อ ไม่ใช่ นี่นี่ อันนี้ อันนี้ เออ ขึ้นมาครับผม ปึ๊บ เห็นตรงนี้ไหม เดินไปเลยครับ อันนี้ต้องรอหน่อยนะ โอเคครับ พอเราปีนกระโดดตรงนั้นมาเสร็จครับ ปีนขึ้นมานะฮะ แล้วคุณก็ทำการเข้าลิฟต์นี้ไปเลยนั่นเอง พอเข้ามาเสร็จปั๊บใช่ไหมครับ ให้เราการหาคีย์การ์ดทั้งหมดสามอันในนี้นะฮะ เริ่มมาที่อันแรกครับ อยู่ตรงนี้เลย อันต่อไปครับผม อยู่ในห้องนี้ แล้วก็อันต่อไปนะฮะ ตามผมมาเลย นี่ตรงนี้ตรงนี้ เก็บไปเลยครับ พอเก็บครบเนี่ยครับ ให้ทำการเดินไปห้องนี้นะฮะ เดินเลยเลย แล้วก็เข้าไปตรงนี้ฮะ อ่า ตามผมมานะ ใช้นี่พังนะครับผม แล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปเลยนะฮะเองนะ แล้วก็ห้องนี้ทำการหาโค้ดตรงประตูนะฮะ ซึ่ง โอ้ย อย่า อย่าให้เป็ดจับได้นะฮะ ที่นี่เป็ดคุม <laughs> โอเค ขึ้นมาตรงนี้นะครับ กดเปิดไปเลย ต้องหาโค้ดนะฮะก่อนนะฮะ ก็คือ เราต้องหาโค้ดแป๊บนึงนะ ขอหาแป๊บนึงนะ โค้ดตอนนี้มันจะไม่ค่อยเหมือนกันนะโค้ด ว้า หมุนหมุนหมุน ซึ่งเราต้องหาแยกกันเป็นหนึ่งสองสามสี่นั่นเอง ปิดมันทุบหัวผม อันที่หนึ่งเป็นห้าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าทุบหัวผมเลย <laughs> ต้องต้องกระโดดหลบจากเป็ดนิดหน่อยนะ อันที่สองเป็นหกเอ้ย เป็น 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 โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บหัว เป็นเท่าไหร่นะ เป็นห้ากะห้าห้าใช่ปะ ห้าแล้วก็ตรงนี้จะเป็น ห้าหกครับห้าหก อ่า อันที่สามอยู่ไหนเนี่ย ต้องหาด้วยนะฮะ อ๋อ นี่ไง อันที่สามห้าหก ห้าหกห้าหกศูนย์ฮะห้าหกศูนย์ เฮ้ย มันปีนขึ้นมาได้เหรอ เฮ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วย ห้าหกศูนย์ห้าหกห้าหกศูนย์คุณก็สามารถ ดูได้นะว่าโค้ดของคุณคือเท่าไหร่ฮะ แล้วก็ทำการกดตรงนี้ พิมพ์ไปเลยว่า ห้าหกศูนย์ กดไปเลย โอเค เป็ดก็จะไม่ตามขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะว่ามันโง่ หลังจากนี้นะครับ เราก็ทำการ เข้าตรงนี้ครับ เห็นปลั๊กนี่ไหมฮะ นี่ เราจะเปิดประตูไว้ได้นะคะก็ต่อเมื่อเราทำการผลักไอ้สายพวกนี้ให้หมดนะ เออเนี่ยตรงนี้สายนี้ ทำการถอดให้หมดเลยนะ เออ ไม่ต้องสนใจไอ้หุ่นยนต์นะแล้วก็ต้องหลบหุ่นยนต์ไปนิดหน่อยนะ อ่า หลังจากพอถอดสายพวกนี้นะฮะไอ้หุ่นยนต์นี้ก็จะพัง แล้วเราจะสามารถเปิดลิฟต์เข้าไปได้เลย อันนี้ก็เหลือแค่อย่างเดียวครับสุดท้าย หยิบเจ้าน้องเอ็ดเออฮะแล้วเราก็จะสามารถ อืม เปิด การกดคลิกกับนกแล้วทำการเปิด และกลับไปที่ทางออกฉุกเฉินฮะ ก็จะกลับไปที่ท่อระบายน้ำตอนต้นคลิปนั่นเองนะฮะทำต่อกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีไปก่อนนะครับ